ชีวิตของเราทุกคนล้วนเต็มไปด้วยความท้าทายที่อาจทำให้เรารู้สึกแตกสลายแต่มีใครบ้างที่กล้าฟันฝ่าออกมาจากความมืดมิดนั้นเพื่อแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัวอย่างตรงไปตรงมา นาย ณภัทรหรือที่หลายคนรู้จักในฐานะพระเอกหนุ่มจากจอภาพได้เปิดใจเล่าถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเขาลองคิดดูสิถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคุณจะทำยังไงแต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจเพราะเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าการลุกขึ้นมาจากซากปรักหักพังนั้นเป็นไปได้จริงๆและอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ตั้งแต่เกิดเรื่องราวความรักที่ดราม่าก็แทบจะไม่ได้เห็นนาย ณภัทรปรากฏตัวตามหน้าสื่อสักเท่าไหร่แต่ล่าสุดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเขาได้มาเล่าถึงชีวิตในช่วงสองปีที่ผ่านมาผ่านรายการ Soft Spot Podcast บนช่อง YouTube KARNFOEI ที่มีนักแสดงหนุ่มท็อป ทศพลเป็นพิธีกรนาย ณภัทรได้อธิบายถึงช่วงเวลาที่เขารู้สึกแหลกสลายที่สุดในชีวิตและการที่เขาลุกขึ้นมาสร้างตัวเองใหม่ให้แข็งแกร่งทั้งกายและใจทิ้งนาย ณภัทรคนเก่าที่เคยอุทิศตัวเพื่อให้คนอื่นมีความสุขจนลืมความรู้สึกของตัวเองไปซะสนิทณจุดนี้ในเวอร์ชั่นของผมที่อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วช่วงสองปีที่ผ่านมา ผมเรียกมันว่าช่วงล้างกระดานชีวิตเพราะผมเพิ่งเข้าใจว่าการรักตัวเองมันทำงานยังไงมันรู้สึกยังไงและผลลัพธ์ของมันคืออะไรไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงจากวันนี้จนถึงวันตายผมจะเลือกตัวเองเป็นอันดับหนึ่งนี่ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวหรอกนะครับ ผมยังคงเป็นคนที่โอบกอดและห่วงใยคนรอบข้างแต่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเอาเรื่องตัวเองมาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเลยบางคนอาจมองว่าการทำแบบนี้เห็นแก่ตัวแต่เราไม่รู้หรอกคุณรู้แต่ว่าพยายามทำให้ทุกคนรอบข้างอยู่นะจนวันหัก นึ่งเรามองข้ามตัวเองไปเอง ในช่วงล้างกระดานชีวิตนั้นนาย ณภัทรเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนร่างกายและจิตใจแตกสลายไปทั้งหมดไม่เหลือชิ้นดีอะไรเลยเคยคิดว่าทุกอย่างคือจุดจบของชีวิตแล้วเขาจึงหยุดงานแสดงไปทั้งปีเพื่อโฟกัสไปที่การซ่อมแซมร่างกายอารมณ์และสภาพจิตใจของตัวเองโดยไม่ให้เหลือความรู้สึกลบต่อตัวเองหรือผู้อื่นจากนั้นค่อยๆต่อประกอบมันขึ้นมาใหม่ทีละส่วนกระบวนการนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทรมานมากกระทั่งวันหนึ่งความคิดเริ่มกลับคืนมาเขายอมรับตัวเองใจดีกับตัวเองและค่อยๆทำความรู้จักกับร่างกายผ่านการวิ่งซึ่งทำให้เขารู้สึก ก็ดีและมีความสุขตั้งเป้าหมายใหม่ๆให้ชีวิตและประกอบตัวเองจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน เขาเริ่มด้วยการให้กำลังใจทุกคนเพราะปัญหาชีวิตของแต่ละคนมีน้ำหนักไม่เท่ากันเราอาจไม่รู้ว่าคนอื่นทรมานขนาดไหนแต่เขามั่นใจว่าคุณไม่ได้เจอเรื่องนี้คนเดียวในโลกการยอมรับและพูดคุยกับคนอื่นสามารถทำให้สบายใจได้เป็นการแชร์เพื่อแสดงว่าคุณไม่โดดเดี่ยวบางครั้งการเปิดใจก่อนคนอื่นอาจตามมาและนั่นเป็นเรื่องที่ดีมาก สำหรับนาย ณภัทรความล้มเหลวหรือปัญหาไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และรับมือหากมองว่าทุกอย่างกำลังจบสิ้นลองใจดีกับตัวเองก่อนอย่าลืมปลอบตัวเองการใจดีกับตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องความคิดเท่านั้นถ้าคิดไม่ออกลองเอามือไขว้ที่อกกอดตัวเองในวันที่ไม่มีใครกอดเราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรทุกอย่างจะโอเคลูบหัวลูบหูสัมผัสอุณหภูมิร่างกายนี่เป็นเทคนิคที่เขาชื่นชอบเพราะช่วยให้เซนส์กับตัวเองดีมากๆเขายังอยากช่วยเหลือคนอื่นเพราะตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าการยืนอยู่ในจุดนั้นคิดอะไรบ้าง เขาผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมาแล้วจุดที่แตกสลายจนไม่เหลืออะไรเลยเขาจึงใช้เทคนิคนี้ประกอบร่างกายและจิตใจขึ้นใหม่อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเขารู้ว่ามันรู้สึกยังไง นาย ณภัทรยังแนะนำว่าไม่ว่าอะไรก็ตามให้เลือกตัวเองเป็นอันดับหนึ่งเริ่มง่ายๆเดินไปส่องกระจกถ้าหนวดยังไม่ได้โกนก็โกนหนวดแต่งตัวให้ดูดีทำทีละนิดๆและคุณจะเก่งขึ้นเองในที่สุดจะพบวิธีการของตัวเองถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรทดลองไปมนุษย์ทุกคนทำผิดได้และเคยเจอความผิดพลาดกันทั้งนั้นอย่ากลัวมัน ในมุมมองของเขาถ้ามันไม่เดือดร้อนใครให้เลือกตัวเองก่อนเสมอและเขาภูมิใจในตัวเองตบมือคนเดียวเมื่อทำอะไรสำเร็จไม่ต้องรอให้ใครยินดีหากคุณยังยินดีในตัวเองไม่ได้ภูมิใจในตัวเองทุกวันบอกตัวเองว่าเราเก่งที่ผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาแม้ข้างหน้ามีเรื่องหนักกว่านี้ก็ต้องผ่านมันไป ทุกอย่างคือการเรียนรู้ที่จะทำให้คุณเป็นคนตัดสินใจเด็ดขาดความผิดพลาดล้มเหลวความเสียใจขอแค่ไม่ยอมแพ้เขาเชื่อว่าชีวิตไม่สู้ก็ตายเหนื่อยก็พักแล้วลุกขึ้นต่อ และในช่วงหนึ่งของรายการท็อป ทศพลถามว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโลกชีวิตฉุกเฉินสุดๆอยู่ปากเหวจะโทรหาใครนาย ณภัทรตอบว่าโทรหาเพื่อนที่เป็นหมอชื่อหมอเมย์เพื่อนรักที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กตอนนี้เขาเป็นคุณหมอปลูกผมและนาย ณภัทรยังโทรหาหมอเมย์จริงๆเพื่อพูดขอบคุณที่อยู่ในทุกช่วงเวลาแม้ตอนที่เขาไร้กาจเขาก็อยู่ด้วยเสมอ แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆเพราะการเลือกตัวเองเป็นที่หนึ่งอาจถูกมองว่าเห็นแก่ตัวในสายตาบางคนคุณคิดยังไงมันเป็นการยอมรับตัวเองที่จำเป็นหรือเป็นการหันหลังให้กับคนรอบข้างและสำหรับตัวคุณเองคุณจะโทรหาใครในช่วงเวลาโลกสิ้นสุดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณได้เลยในความเห็นด้านล่างบางที่การอภิปรายนี้อาจเปิดมุมมองใหม่ให้ทุกคน